ตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟัง แต่ฟังไม่ใช่ว่าคนโบราณเขาบอกนะ เป่าปี่ใส่หูฝ่ายฟัง ฟังแล้วไม่รู้เรื่องแล้วครับ การฟังสุตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟังเนี่ย ต้องมีอิทธิบาท อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทขีดสี่คืออะไร คือฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา คือความยินดีพอใจ ความเพียร ตั้งใจฟัง วิริยะจิตตะ เอาใจจดจ่อในการฟัง วิมังสาคือการพิจารณาหาเหตุหาผลแห่งการฟัง นะครับ ฉันที่เริ่มอารัมภบทอย่างนี้จะมีข้อความสั้นๆ ต้องฟังต้องใช้สมาธิจริงๆนะครับ ศรัทธาคือความเชื่อเนี่ยเป็นประตูด่านแรกนะ ที่ทำให้ชีวิตของเรา เข้ามาสู่จุดหมาย เริ่มต้น แห่งการสร้าง กุศลและอกุศล ให้กับชีวิตของตัวเอง พูดง่ายๆเป็นที่พึ่งนะคนเราต้องมีที่พึ่งทุกคน วันนี้เราอาจจะปฏิเสธปฏิเสธผู้พึ่ง แต่วันหน้า เราจะค่อยๆรู้เออไอ้เรื่องพึ่งเนี่ยสรณะเนี่ยคือสำคัญที่สุด และไอ้ความ ที่พึ่งของเราเนี่ย มันไม่ธรรมดานะ อืม ที่พึ่งของเราเนาะโอ้โห ทีแรกก็ ใช้ทรัพย์ ใช้สินทรัพย์ พึ่งแก้ความจน นะ พึ่งความไม่รู้ด้วยการเรียนรู้ สุดท้ายพอเราใกล้ตายเวลาเจ็บ โดยเฉพาะใกล้ตายเนี่ยหรือเฉียดตายเนี่ยเราจะรู้เลยที่พึ่งเราจริงไม่มีใครช่วยเราได้หรอกครับ เราต้องช่วยตัวเราเองและที่พึ่งที่เราช่วยตัวเองได้คืออะไรคือคุณงามความดีก็คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นั่นเองเนี่ยที่พึ่งของแท้ นี่เราจะรอเหรอรอให้มันใกล้ตายหรือเฉียดตายอาจจะมันนึกมันจะไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ทันจริงๆงั้นฝึกฝนอบรมจิตขัดเกลาจิตตั้งแต่วันนี้นะครับยังไม่สายครับ เช่นเขาบอกเอ๊ะมาสายดีกว่าไม่มานะครับ ถึงจะมาสายก็ดีกว่าไม่มา สุดท้ายถึงไม่มาเลย แต่จิตก็ยังขัดเกลาอยู่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการเรียนรู้ประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นเรื่องศรัทธาคือความเชื่อนะอย่าให้มันถอยไปนะครับประคองไว้ ประคองไว้คู่ไปกับปัญญาคือหาเหตุหาผลหาผลหาเหตุ เพราะบางทีเหตุเหตุเดียวเนี่ยผลเป็นร้อยเหมือนกันนะฮะ ผลผลเดียวก็เหมือนกัน บางทีผลลัพธ์ผลเดียวเหตุเป็นร้อยเหมือนกัน ต้องเข้าใจเขา เข้าใจเรานะครับคนเรามันไม่มีมันมีทิฏฐิไม่เหมือนกันคือความเห็นความเห็นในรูปก็ไม่เหมือนกันความเห็นในเสียงก็ไม่เหมือนกัน ความเห็นในเรื่องกลิ่นก็ไม่เหมือนกัน ความเห็นในเรื่องรสก็ไม่เหมือนกันความเห็นในการสัมผัสก็ไม่เหมือนกัน ความเห็นในการจินตนาการก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจตรงนี้เราจะเข้าใจอ๋อ เขาเป็นของเขาอย่างนั้นเช่นนั้นเอง ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งมนุษย์ทั้งเทวดามารพรหมทั้งหลายทั้งปวงมันมีทิฏฐิต่างกัน ก็ไอ้ทิฏฐิตัวนี้ถ้าเราทำใจได้ปั๊บมันมีแต่ความสุขครับ แต่ก่อนจะฝ่าฟันไปถึงนั้นต้องมีนัตถิสันติพลังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ตรงนี้เป็นประตูด่านแรก ที่จะเข้าไปดู ทิฏฐินะครับ วันนี้พอสมควรแก่เวลาแต่อย่าลืมศรัทธานะครับปลูกศรัทธาซะก่อนเมื่อปลูกศรัทธาแล้วจะเข้าไปสู่ ความสงบความเงียบที่เราจะเห็นนั่นเยอะแยะนะครับ ถึงจะเกิดปัญญาสวัสดีครับ